สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้การงานมีโอกาสได้งานใหญ่ ใครดีลงานต่างประเทศ ตำแหน่งใหม่ งานใหม่นะคะ หรือว่าองค์กรใหม่ หรือขยับขยาย กิจการให้ใหญ่โตขึ้นค่ะ วันนี้การงานมั่นคงนะคะ การเงินนะคะ การเงินวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ใครมีปัญหาการเงินที่ผ่านมานะคะ รับรองว่าช่วงนี้การเงินจะดีขึ้นค่ะ มาดูเรื่องความรักบ้างค่ะ กับเช้าวันใหม่ สับสนนะคะ สับสนเรื่องความรักนะคะ รักไม่เข้าใจกัน หรือว่าบางท่านอาจจะกำลังเลือกอยู่นะคะ หรือถ้าใครมีคู่แล้ววันนี้ความคิดสวนทางกันมีความขัดแย้งกันนะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันซะแล้ววันนี้เรื่องความรัก แต่สำหรับบางท่านสำหรับหนุ่มโสดสาวโสด ช่วงนี้อาจจะเลือกไม่ถูกก็ได้นะ อาจจะมีคนมา เข้ามาในชีวิตเยอะนะคะ อาจจะเลือกไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครดีสำหรับคนสวยคนหล่อนะคะ มาดูเรื่องโชคลาภวันนี้นะคะ เลขเก่าคือสื่อนำโชค เบอร์ห้องเบอร์บ้าน คือสื่อนำโชคนะคะ เลขมงคลเลขหน้าไพ่21 20แล้วก็5ค่ะ สีมงคลวันนี้สีฟ้า สีเขียวค่ะ สุขภาพวันนี้ปวดคอบ่าไหล่ข้อมืออักเสบนะคะ ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมนะคะ หรือหัวเข่าข้อเท้านะคะ เคล็ดขัดยอกจากการทำงานหนักนะคะ วันนี้นะคะอาจจะปวดต้นคอด้วยนะคะ หัวเข่าด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพ ทำบุญเสริมดวงวันนี้ทำบุญกับโรงพยาบาล หรือบริจาคเลือดก็ได้ ผ้าห่อศพโลงศพหรือแม้กระทั่งบริจาคเสื้อผ้านะคะ เป็นการทำบุญเสริมดวงนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เรานะคะ วันนี้นะคะ ถือว่าดวงกลางๆนะคะ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีเลิศนะคะ บางท่านอาจจะมี เรื่องงานเนี่ยช่วงนี้อาจจะแบ่งพรรคแบ่งพวกถ้าใครอยู่ในองค์กรใหญ่ๆระมัดระวังความคิดและคำพูดนะคะหลีกเลี่ยงการขัดแย้งนะคะ ส่วนการเงินก็ยังยุ่งเหยิงนะคะ แต่ใดๆนะคะก็ผ่านนะ ส่วนความรักก็อย่างที่บอกนะคะ เลือกไม่ถูกหรือช่วงนี้ก็จะงัดแข้งงัดขากัน งัดข้อกันกับคนรักนะคะ ความคิดเห็นมองต่างมุมนะคะอาจจะทำให้เคืองๆกันบ้างนะคะ แต่ใดๆนะคะ ถ้าคนโสดยังไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่วันที่ดีสำหรับคนโสดนะคะ เรื่องความรัก ให้โฟกัสเรื่องงานและเงินไปก่อนความรักช่วงนี้ถ้าเจอใครช่วงนี้ก็จะเจอคนอารมณ์ร้อนนะคะ ความคิดเห็นก็จะไม่ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นเบาได้เบาเรื่องความรักวันนี้ แต่ถ้าใครมีแฟนแล้วก็ อารุ่มอร่วยกันนะคะ ผ่อนหนักผ่อนเบานะคะ เพื่อความสุขนะ วันนี้ขอให้โชคดีค่ะ